สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้มีตัว iMac ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ปี
ลองของ
สองพันสิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นตัว ห้า เค นะครับ อาการที่มาก็จะเป็นอาการไฟนะครับ ขึ้น สาม เม็ดนะครับ สถานะดวงไฟก็สามารถดูตรงนี้ได้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ถ้าไฟขึ้น สาม เม็ดนะครับ แสดงว่าระบบชุด วี จี เอ นะครับ Standby Power Standby วี จี เอ นะครับทำงานหมดแล้วนะครับ เหลือ แอล ซี ดี นะครับ อีก สอง เม็ดนะครับ ถ้า สอง เม็ดนี้ไม่มานะครับ ก็ลองไปดูในเรื่องของไฟที่จะไปเลี้ยงตัวหน้าจอนะครับ อย่างของเครื่องตัวนี้นะครับ ไฟขึ้นแค่ สาม เม็ดนะครับ เม็ดสี่กับเม็ดห้าไม่ขึ้นนะครับ เลยทำให้ตัวหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ ไม่แสดงผลนะครับ หน้าจอ แอล ซี ดี ก็ เป็นแบบนี้นะครับ
เรามีตั้งที่
นี่ผมก็ต่อจอนะครับ เพื่อที่จะมาทำการ test นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดสวิตช์ on นะครับ ตอนนี้ก็แก้ไขเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมแก้ไขโดยการเปลี่ยนนะครับ ตัวซ็อกเก็ตจอแบบนี้นะครับ นี่ซ็อกเก็ตจอไม่ค่อยดีนะครับทำให้ไฟเม็ดสี่เม็ดห้าไม่ขึ้นนะครับ ซ็อกเก็ตจอก็จะอยู่ตรงทางด้านนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวแพรจอที่จะต่อเข้า บอร์ดแล้วก็ตัวต่อเข้าจอนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์ไฟนะครับ แล้วก็ดูไฟสถานะนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้ก็ขึ้นสองเม็ดนะครับ รอดูเม็ดสามสี่ห้านะครับ อาจจะบูตช้าหน่อยนะครับ เม็ดสามขึ้นมาแล้วนะครับ เม็ดสี่เม็ดห้านะครับ เราก็มาดูที่ตัวหน้าจอ ตอนนี้จอก็ขึ้น โลโก้ขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่า โอ เอส ไม่มีนะครับ ก็อาจจะเข้าไปถึงหน้าตัว โอ เอส ไม่ได้นะครับ ก็จะ test ได้แค่ ขึ้นภาพมีแสงขึ้นมานะครับ ก็จะ test ได้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าอันนี้ไม่ได้ต่อเข้าตัว body นะครับ ผมลอยแล้วก็ทำการ test นะครับ อันนี้เขาก็จะขึ้นเป็นรูปโฟลเดอร์แบบนี้นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ไฟขึ้นห้าดวงนะครับผม โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ยังไงก็ขอฝาก ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปของร้าน Smile IT Service ไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนครับไปเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับผม สวัสดีครับ